มีพันธุ์ด้วยเหรอ
มีครับสายพันธุ์อะไรนะ
อย่างเล็กๆนี่แหละ
อะไรไม่รู้คลาสสิกอะไรไม่รู้
ไฮบริดไฮบริดเหรอ
เออให้บีทให้เบิร์ดนั่นน่ะ
เป็นไฮบริดไฮบริด
โอ้โหมันกินเก่งมากอาหารหมดแล้วว่ะ
โคตรเหม็นเลย
อยู่ที่ฟาร์มเขาให้กินอาหาร แบบอาหารไก่อาหารหมู
ช่วงนี้ให้กินอาหารไปก่อนต่อไปเราจะทำอาหารเองให้ให้ให้กินให้กินข้าวโพดแกบอย่างวะเนี่ย
แต่ถ้ากินพวกหยวกกล้วยจะขี้ไม่เหม็นครับ
นะ
ถ้ากินพวกหยวกกล้วยก็ขี้จะไม่เหม็น พวกพวกไอ้ธัญพืชอ่ะเขาเรียกว่าธัญพืช เราจะเลี้ยงแบบธัญพืชแบบปลอดสาร เลี้ยงออร์แกนิกไก่ออร์แกนิก
จะเลี้ยงออร์แกนิกเหรอ
ครับเป็นไก่ออร์แกนิก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ให้กินอาหารไปก่อนวันแรก
อันนี้ลงทุนครั้งแรกหกสิบตัว
ครับ หกสิบตัว
เดี๋ยวถ้ากิจการเจริญแม่เอาหกร้อยตัวเลย
ครับเดี๋ยวข้อขยายครับ
โอ้มักถ้าเหม็นขี้ไก่ต้องเก็บค่าเหม็นขี้ไก่ด้วยเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อมาตะกุด
เมื่อหรอเดี๋ยวถ้ามันกิจการดีไปพูดนะล้อมสวนพูดนะปล่อยให้อยู่สวนมันเนาะ
พุ่นอะไปยอกสวนแมง
ล้อมสวนเลยอ่ะ
ไอ้ไปเจ้าสวนไอ้นั่นเกาก็ได้นะ
ให้มันมีตลาด
ก็สวนก้าวอย่างนะกาสวนนั่งปนกันล้อมเลยหมดเลยกะ
มันเป็นการแปลงของของให้ไอ้เนมีฮันยมเด็กอะ
ฮะ
เนี่ยนักกันไปกับไหวอิดเอามาให้บดีครับเพราะ
เออปล่อยให้มันอยู่ตามเล่าน่ะเนาะตาม
โอ้อันนี้น่าเกลียดไปได้บาดมือนะเนี่ยไปเปลี่ยนใหม่หน่อย
เดี๋ยวจะเอายางใส่อยู่
ไม่ได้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 หาหายางอันนั้นมาอะไรนะ
นี่ยางอยู่
ยางไอ้นั่นอะยางสายยางน้ำอะ
ยางเดียวยางเจ็ด
นี่ไก่เนี่ยไม่หนีนี่เนาะ
นี่
โอ้ถ้าเป็นไก่เมืองนะโดดช่องเช่งช่องเช่ง
กลัวอ่า
โอ้ยเห็นคนแตกมาไม่ได้เลยบิน
อืม
นี่มันคนมันคนนี่
แต่นี่ฝืดหน่อยนะอุ๊ยเลยแบบฝืดอะไรนะเนาะ
ไปทานหน่อยไปทาน
นี่ผมตั้งให้มันฝืดเฉยๆ ผมตั้งให้มันฝืด
ไปถึงตรงนั้นให้ฝืดแล้วเหรอ
เราตั้งได้ตั้งให้มันลื่นก็ได้ครับ แต่ผมจะให้มันฝืด ผมกลัว นี่เขามาเปิด
นี่ไปถอยสังกะสีเลยนะ
คุณ ที่ขายบ้านเก่าคุณ
คุณ
แล้ววันนี้วันนี้ไปเอา
นี่ขายบ้านเก่าที่ไหน
ที่ปุ่นเหรอ
หืม
ตรง
ไอ้ที่ไปเอาที่ไหลไปมานั่นหนาแล้ว
บะหมี่
อ๋อ
วันนั้นไปหาสารตีบะหมี่เลย
แล้วแล้วของ
ขี่รถสามทีผมมีสักที
นี่ไปเอาที่หนองล้าวพุ่น
อืม
ไอเดตัวรักไม่เศร้าบนมาล่ะ
สั้นก็
ไม่เศร้าคนหาย
อ๋อยังไม่ได้ดึง
กวาดยืนติ๊กเข้าเข้ากับที่ไฟมันหายเลยว่าตัวลิงของคนมา เอาตากแดดนะคะให้มันแห้งนี่แน่
กว้างแปด กว้างแปด เด็ดมานอนนี่ได้เลยเนี่ยใหญ่กว่าบ้านคนเองนะเนี่ย
ใช่
ฮะเด็ด
อ๋อนี่บอกคืนมานอนในนี้
อืมไก่เด็ดกลางคืนก็มานอนในนี่เหมือนกันนะนะ
บอกว่าก็คือมันออกข้างนอก
เฝ้าไก่กว่า
วันกับปล่อยให้มันเล่นแถวนี้กัน
ได้แฝงหางคนไรท่านมันไป
มันไปจีดอดไก่นี่
ไก่ไก่นี่ให้บินมาจ้างก็ฮะ
ไก่นี่บบิน
ฮะ โอ้กันนี่แหมกันนี่ว่าแบบกันเนี่ยไปแฝงหางไก่เราไปฮะ เออ อืมก็จะเผา
ปลอดสาร
ไหนไปขึ้นเรือนล่ะ
นี่เขาซักฟันลูกบ้านลายปุ้นมาน่ะกะไม่ใช่กะ
นี่ก็มีของปุ่นก็มี
นี่ตอนห้องก็ได้นะ
ผมบอก
ตอน
รีดใบมันก็บอก
ลิดใบลิดใบนั่นกะ
รีดใบรีดใบมัน
ลิด
ถ้ารีถ้า
หน้าพายุ
ลิดใบจริงอะไร
รีดใบมันจะใหญ่
หน้าพายุมามัน สูงครับ
ใครได้เข้าขามไปต่อน้องเข้าขามที่บนนะ ข้างบ้าน
วันนี้มันมีปัญญาจะไปเอาเลยที่ไหนเลย
หืม
สองเก้าสามเก้าสวนนะ พี่น้องไปได้แยงล่างสักสี่ล่าง
เปลี่ยนร่าง
อันนี้หกสิบตัววันได้สักสามสิบ วางละถาดวันละถาดก็ได้อยู่เนาะ สามสิบแกนสามสิบแกน
มันเล่นแดด
หืมหกสิบก็ออกสามสิบนั่นกะ
แต่มันออกทุกตัวกับสามสิบ
อืมไม่มีไก่เนี่ยมันจะออกทุกตัวเหรอร้อย
แม่น
ร้อยออกหกสิบ
อย่าอืมอย่าคิดว่ามันออกทุกตัว
ไม่ใช่หกสิบตัวออกหกสิบตัวออกแค่สามสิบวันละสามสิบสามสิบนั่นแหละบางวันก็เหลือสิบห้าแกน
ประมาณนั้นแหละครับ
ไม่ได้ออกทุกตัว
ประมาณนั้นแหละ
ไก่ที่ไหนมันจะออกทุกตัว
มันจะออกวันเว้นวันไปเลยเนาะ
อืมวันเว้นวันสลับกันออกไงวันนี้ออกสามสิบอีกวันนั้นออกสามสิบ
ใช่ครับใช่ ถ้าออกสามสิบตัวออกหกสิบตัวนี่คือแบบ
ตกตกตกลงนี่ไก่ไก่นี่ได้ร้อยมาร้อยเท่าไหร่เนี่ยพร
โคตรรวยครับโคตรรวย
หกอะ
เสียลูกไอ้บู บูให้ไปเอามาที่เนี่ยมั้ง
มันก่อนราคานี่แหละร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเนี่ยเขาจะขายเขา
ถ้าแถวอีสานยิ่งถูกกว่านี้อีก
สองร้อยห้าสิบมันก็แพงไปหน่อยถ้าสองร้อยห้าสิบแต่แล้วมาขายให้ตัวไหนสองร้อยอย่า
ใคร
ร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบ
อ่าอยู่ประมาณนี้แหละมันก็เอาเขาสามสิบบาทนั่นแหละ มันต้องเอาอยู่แล้ว
อันนี้เป็นร้านมันโดยตรงเลยเนาะ
อันนี้เขา
ไปสั่งร้านมันเลย
เขาสั่งร้านมันแหละ
อ๋อ
ร้านขายอาหาร
กว่าจะหู้จักเปิ้นก็จ้าไปนะ
ร้านอาหาร ร้านอาหารสัตว์ก็มีหลายตีในเมืองพะเยานี่ก็มี
แต่ปุ่นกะตีตาบางท้องนั่นกะที่ไรเออตอนนั้นนะเขาว่าเป็นจ้าไป
มันก็มีหลายเจ้าสั่ง
เปิ้นบอกเปิ้นสอนเขาดีดี